สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญสอดรู้สอดเห็นอยากรู้ว่าเขามีอะไร เห็นคนมุงดูเต็มเมืองเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง มาชมด้วยกันเลยค่ะ ดูเขามุงดูอะไรคะเพื่อนๆ โหมอเตอร์ไซค์ แก๊งมอเตอร์ไซค์ค่ะ โอ้เขารวมตัวค่ะ แก๊งมอเตอร์ไซค์รวมตัวค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลยวันอะไรก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆมีแต่คันใหญ่ๆมา โห ดูมอเตอร์ไซค์แต่ละคันสิคะเพื่อนๆ ยายเพ็ญเดินเข้าไปถ่ายก็เกรงใจเขาอยู่ค่ะ เพราะว่า ไม่อยากจะถ่ายหน้าถ่ายตา แต่บางคนเขาก็มองยายเพ็ญอยู่ แต่ก็อยากจะถ่ายเพื่อจะได้มาอวดเพื่อนๆว่าวันนี้ที่ตลาดหน้าบ้านยายเพ็ญเขามีอะไรกัน เขาประชุมกันค่ะ ไม่รู้ว่า กี่จังหวัดนะคะเพื่อนๆ พอเข้าไปใกล้ๆ ได้ยินเขาพูดหลายภาษาค่ะ ตอนแรกคิดว่าประเทศนอร์เวย์เท่านั้น แต่ไม่ใช่ค่ะ ภาษาอื่นด้วย เขาอาจจะนัดกันเจอกันวันนี้นะคะ เพื่อสังสรรค์กันค่ะ แล้ววันนี้อากาศก็ดีค่ะ บังเอิญอากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ก็ลมเย็นอยู่นะคะ หนาวค่ะ ยายเพ็ญใส่เสื้อ คลุมค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าทนหนาวเหมือนเขาไม่ได้ค่ะ เขาบอกว่าคนไทยไม่ใช่เลือดไวกิ้ง เลือดมันก็เลยใสและทนความหนาวไม่ได้เหมือนเลือดไวกิ้ง เลือดไวกิ้งก็เป็นเลือดของชาวนอร์เวย์หรือประเทศขั้วเหนือของโลกค่ะ คือประเทศสแกนดิเนเวียค่ะ เขาว่าอย่างนั้น เขาบอกว่าเลือดไวกิ้ง ทนความหนาวเก่งค่ะ ชมสถานการณ์ ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม รถมอเตอร์ไซค์มีหลากหลาย ทึ่งกับมอเตอร์ไซค์มากๆเลยค่ะ เมื่อได้ดูด้วยตา หลายประเทศค่ะ มีทั้งคันเล็กคันใหญ่ คันใหม่ คันเก่า แบบมันแปลกมากเลยค่ะ ที่นี่ตรงนี้จุดนี้วันนี้เป็นที่สะสม มอเตอร์ไซค์ให้ยายเพ็ญได้ดูเป็นอาหารตาค่ะ ดูแล้วก็ทึ่งค่ะเพื่อนๆ ไม่ชอบ ขับมอเตอร์ไซค์หรอกค่ะ แต่เห็นแล้วมันดูมะดีค่ะ สวยดีดูแต่ละคันสิคะเพื่อนๆ แต่ก็เคยนั่งในกลุ่มนี้คันหนึ่งค่ะ ได้ลอง ขับดูค่ะ ไม่ได้ขับหรอกค่ะ นั่งค่ะ ดูคันนี้สิคะเพื่อนๆ พอดูใกล้ๆนะคะ เลี่ยมแทบจะไม่มีฝุ่นมาจับเลยค่ะเพื่อนๆ งาม เขารักมอเตอร์ไซค์มากๆเลยนะคะ คันเก่าก็มีค่ะ คือมอเตอร์ไซค์ แบบมะสมัยโบราณ เขาก็เก็บเอาไว้เป็นอย่างดีค่ะ ก็คิดว่าคุณค่ามันสูงนะคะของเก่า มันอาจจะแพงเขาถึงเก็บเอาไว้ค่ะ หน้าร้อนออกมาเขาก็จะ มาเจอกัน นัดหมายมาเจอกัน บางครั้งนะคะสนุกมากๆเลยค่ะ เห็นมอเตอร์ไซค์เขาขับเป็นพาเหรดถือธงแล้วก็ ทั้งผู้หญิงผู้ชายพากันเห่พากันร้องเพลงตามถนน แล้วถนนที่มอเตอร์ไซค์จะไปนั้น ตำรวจเขาจะปิดถนนค่ะ เขาจะให้มอเตอร์ไซค์ขับพาเหรดและมีเสียงเพลงเสียงนำแล้วก็มีธง แบบสนุกมากๆเลยค่ะ ไปดูข้างทางแล้วเขาก็ทักทายคนข้างทางยกมือทักทายทุกคนค่ะ แล้วก็เสียงดังเพลงดังรู้สึกว่ามันมะค่ะ ยายเป็นเห็นแล้วก็ชอบมากๆค่ะ จะเอาอย่างนี้สักคันหนึ่งไหมคะเพื่อนๆ ยายเพ็ญถ่ายไป คิดไปดูไป ก็คิดว่าคนพวกนี้เขาก็ดีนะคะเพื่อนๆ คนขับรถขับมอเตอร์ไซค์ทุกคันเขาจะไม่ดื่มค่ะ แล้วยายเพ็ญเดินมาตรงหลังเวที เขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีอะไรเลยค่ะ เขามีแต่ฮอทดอก แล้วก็เครื่องดื่มของเขาเป็นน้ำอัดลมค่ะ พวกโค้กพวกโคล่าหรืออะไรพวกนี้ค่ะ เต็มเลยค่ะ เขาเอามาบริการอาหารเครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็ไม่มีอะไร มีน้ำ อัดลม แล้วก็ กาแฟ แล้วก็ชาค่ะ ส่วนอาหารก็มีหน้าเดียวคือฮอทดอกค่ะฮอทดอกใส่ขนมปัง ดีนะคะ เขาไม่ดื่มเลยค่ะ พูดถึงมันดีตรงนี้ที่เขาขับรถ ถ้าคนไหนขับรถ เขาก็จะเอาเครื่องดื่มออก มันก็ดีต่อสุขภาพค่ะ ดูสิคะ คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่ชมไปกับยายเพ็ญและให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ และขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะเพื่อนๆ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ